ครับ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของคำกริยาไปแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องของคำสรรพนามมาฝากเด็กๆนะครับคำสรรพนามคืออะไร มีกี่ชนิด และประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้ในบทเรียนต่อไปนี้กันเลย ไปเลยครับ
คำสรรพนาม คำสรรพนามคืออะไรคำสรรพนามคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆเพื่อ ไม่ต้องกล่าวคำนามซ้ำตามหลักภาษาไทยนะครับจะแบ่งคำสรรพนามออกเป็นหกชนิดด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งบุรุษสรรพนามสองนิยมสรรพนามสามอนิยมสรรพนามสี่ปริจฉาสรรพนามห้าวิภาคสรรพนามหกประพันธสรรพนามเรามาดูสรรพนามแต่ละชนิดกันบ้างหนึ่งก็คือบุรุษสรรพนามนะครับบุรุษสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะครับจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งสรรพนามบุรุษที่สองและสรรพนามบุรุษที่สามซึ่งสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูดแทนผู้พูดมีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าฉันดิฉันหนูข้าข้าพเจ้าผมกระผมเราอาตมาข้าพเจ้าเป็นต้นนะครับอย่างเช่นประโยคผมไปตลาดกับแม่ไหมครับดิฉันชื่อน้อยหนา ส่วนสรรพนามบุรุษที่สองบุรุษที่สองก็คือแทนผู้ฟังนะครับอย่างเช่นคุณเธอท่านแกพระคุณเจ้านายเจ้าโยมฝาละอองและอื่นๆนะครับอย่างเช่นประโยคเธอชอบสีอะไร คุณดื่มกาแฟไหมเป็นต้นนะครับ สามนะครับสรรพนามบุรุษที่สามนะครับก็คือใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะครับผู้ที่ถูกกล่าวถึงจะมักมีคำว่าเขานะครับคำว่าพวกเขาคำว่าท่านคำว่ามันคำว่าพระองค์คำว่าท่านและอื่นๆนะครับอย่างเช่นประโยคครูท่านป่วยจึงไม่มาทำงานไอ้มอมมันชอบกินไก่เห็นไหมครับพวกนี้คือสรรพนามบุรุษที่สามทั้งนั้นนะครับ สองนะครับนิยมสรรพนามหมายถึงสรรพนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะครับใช้แทนคำนามและทำให้รู้ว่าคำนามนั้นอยู่ในระยะใกล้ไกลเพียงใดมักจะมีคำว่านี่นั่นโน่นนะครับอย่างเช่นนี่คำว่านี่คือแตงโมคำว่านี่แทนแตงโมนะครับนั่นคือบ้านของฉันคำว่านั่นแทนคำบ้านนะครับโน่นคือร้านค้าคำว่าโน่นก็คือแทนร้านค้านั่นเอง สามนะครับอนิยมสรรพนามหมายถึงสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่บอกความไม่แน่นอนและก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับมักจะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนสิ่งใดนะครับอย่างเช่นใครก็อย่างเช่นใครๆก็ไม่รักฉันนะครับอันนี้เป็นอนิยสรรพนามนะครับไม่เฉพาะเจาะจงที่ไหนนะครับเช่นที่ไหนผมก็อยู่ได้ครับ อะไรเช่นฉันกินอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ สี่นะครับปริจฉาสรรพนามหมายถึง สรรพนามที่ใช้แทนคำนามและก็ใช้เป็นคำถามนะครับปริจฉาแปลว่าคำถามครับมักจะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนสิ่งใดผู้ใดเมื่อไหร่อย่างเช่นประโยคถ้าเป็นใครอย่างเช่นใครมาหาฉันนะครับที่จะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับใครมาหาฉันนะครับเป็นประโยคคำถามนะครับที่ไหนบ้านของเธออยู่ที่ไหนเห็นไหมครับ มีเครื่องหมาย question mark เป็นประโยคคำถามนะครับอะไรอยู่ในกล่องอ่าอันนี้ก็คือเป็นปริจฉาสรรพนามนะครับ ห้านะครับ วิภาคสรรพนามหมายถึงสรรพนามที่ใช้แทนคำนามเพื่อแยกคำนามนั้นออกเป็นส่วนๆนะครับย้ำนะครับแยกคำนามนั้นออกเป็นส่วนๆมักจะมีคำว่าต่างบ้างกันเป็นต้นนะครับอย่างเช่นคำว่าต่างก็อย่างเช่นพวกเขาต่างก็วิ่งเล่นนะครับต่างก็วิ่งเล่นเห็นไหมครับแยกออกจากกันเด็กๆบ้างก็เล่นบ้างก็เรียนเห็นไหมครับบ้างก็เล่นบ้างก็เรียน พี่กับฉันไปโรงเรียนด้วยกันเห็นไหมครับด้วยกันคำว่ากันแสดงจำนวนหลายคนที่มาร่วมกันเล่นนะครับ หรือมาร่วมกันเรียน หกประพันธสรรพนามประพันธสรรพนามคือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามซึ่งคำนามนั้นเป็นคำนามที่มีอยู่ข้างหน้านะครับโดยทำหน้าที่เชื่อมประโยคให้มันเป็นประโยคเดียวกัน จะได้แก่คำว่าผู้ที่ซึ่งอันนะครับผู้ที่ซึ่งอันอย่างเช่นที่รถยนต์ที่อยู่หน้าเป็นของคุณพ่อเห็นไหมครับเป็นประพันธสรรพนาม ซึ่ง ฉันอาศัยอยู่กับป้าซึ่งเป็นคนใจดีมากนะครับอันความสำเร็จอันเกิดจากความพยายามของตัวเราทั้งสิ้นผู้ เขาผู้บริจาคทุนทรัพย์ให้กับผู้ยากไร้ เรามาดูหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับทำหน้าที่อะไรหนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเขาเต้นรำเธอไม่มาทำงานในวันนี้เห็นไหมครับผมไม่ค่อยสบายสามคำนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามของเป็นประธานของประโยคนะครับสองทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเขาเห็นเธอเห็นไหมครับเธอเป็นกรรมเพราะว่าถูกเขาเห็นนะครับนั่งอยู่คนเดียวแม่ดุฉันเห็นไหมครับ สามทำหน้าที่เชื่อมประโยคเช่นเขามีความคิดซึ่งไม่เหมือนใครเห็นไหมครับคนที่ไปกับเธอเป็นน้องฉันเห็นไหมครับครูชมนักเรียนที่ขยันเห็นไหมครับคำว่าที่ซึ่งที่นี้เป็นทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนะครับ สี่นะครับทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มนะครับของคำกริยาเช่นนักร้องคนใหม่ของวงการนี้คือเขานั่นเองเห็นไหมครับเป็นส่วนเติมเต็มคือเขานะครับเขาคนนั้นก็คือนักร้องนั่นเองห้าทำหน้าที่ขยายนามเพื่อเน้นการแสดงความรู้สึกของผู้พูดอย่างเช่นประโยคที่บอกว่าคุณครูท่านไม่พอใจที่เราไม่ตั้งใจเรียนเห็นไหมครับคำว่าคุณครูท่านก็คือท่านตัวนี้มาขยายคุณครูนั่นเอง
เป็นไงกันบ้างเด็กๆ เรียนรู้เรื่องของคำสรรพนามไปแล้ว เข้าใจบ้างไหมเอ่ย เอ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกดไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ